สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดพกเล็กแล้วก็มีดดามัสกัสนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับชุดนี้ราคาถูกมากนะครับทั้งหมดเป็นมีดนำเข้านะครับมาจากต่างประเทศนะครับแต่ว่าคุณภาพนี้แบบนี้เลยนะครับลูกค้าซื้อไปแล้วติดใจนะครับสายแคมปิ้งนะครับพกพานะครับไปนู่นไปนี่ใช้งานในครัวได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นเหล็กต้านสนิมนะครับ มีอยู่2แบบนะครับแบบแรกเป็นเหล็ก 440C นะครับเหล็กตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องการต้านสนิมแล้วก็รักษาคมเป็นอย่างดีนะครับ แบบที่2นะครับเป็นดามัสกัสนะครับ แล้วก็เป็นเหล็กลามิเนตนะครับมีแกนนะครับอยู่ตรงกลางนะครับตัวนี้ฟันกิ่งไม้เล็กๆได้สบายเลยนะครับแต่ว่าเหมาะสำหรับงานทำครัวแล่หั่นเฉือนมากกว่านะครับสบายครับและต้านสนิมสูงกว่านะครับสูงกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำเลยนะครับนี่นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูครับราคาเท่ากันนะครับราคาเท่ากันทั้ง2แบบเล่มละ600 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นะครับ มาดู มีดพกเล็กครับ 440C ดูลักษณะการจับเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับล็อกนิ้วไว้แล้วก็หัวแม่มือดันตรงข้างบนนะครับ นี่ หั่น เฉือนได้หมดเลยมีดพกเล็ก ใบมีดยาว 4.3 นิ้วนะครับ ใบมีดกว้าง 1.2 นิ้วครับ สันหนาอยู่ที่ 4 มิลครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับ G10 ครับ สวยงามมากนะครับเนี่ย ทำผิว powder coat ไว้นะครับนี่ มาดูคมมีดครับ มาดูครับ คมมากๆครับ นี่มีดเล็กอย่าดูถูกมีดเล็กนะครับ แล้วสันหนานะครับเวลาเราจำเป็นที่จะต้องใช้ฟันไม้อะไรเนี่ยเราสามารถเอาวางแล้วก็หาไม้มาทุบสันได้ทุบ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 ลงนะครับเพื่อเพิ่มน้ำหนักในการใช้งานนะครับ มาดูซองใส่มีดครับ เสียบเข้าไปให้ดังแก๊กนะครับ นี่ครับดังแก๊บ นี่ สวยมาก ตัวนี้เป็นตัวล็อกเข็มขัดนะ เปิดได้วิธีเปิดก็คือกดตรงนี้นะครับ แล้วก็บีบเข้ามาแล้วก็ยกขึ้น เห็นไหมครับ เวลาปิดก็ แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมาล็อก เรียบร้อยครับ คมหวานทุกเล่มนะครับ การันตีเลยว่าคมหวานทุกเล่ม600 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอ้โหคมหวาน นะครับ มาดูอีกเล่มหนึ่ง หวานหวานเลยนะครับต่อไปครับเป็นลามิเนตดามัสกัสนะครับ ตัวนี้ก็600 บาทนะครับได้พร้อมซองหนังตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ใบมีดนะครับยาวอยู่ที่ 5.6 ครับ 5.6 นิ้ว กว้าง 1.4 นิ้วครับ 1.4 นิ้ว สันหนาประมาณ 2.5 มิล สังเกตดีๆจะมีเหล็กอยู่ 3 ชั้นนะครับ ชั้นนอกแล้วก็ชั้นแกนกลางนะ เนี่ยชั้นนอกจะมีซ้ายขวาแกนกลางอยู่ตรงกลาง หรือดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นสีดำๆตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้คือแกนกลางครับ นี่คือแกนเหล็ก เห็นไหมครับ แกนเหล็ก แล้วเขาก็จะปาดผิวนะ ปาดผิวตรงนี้คือเป็นดามัสกัสละนะครับ อันนี้คือผิวด้านหน้าดามัสกัสนะครับ แต่เวลาเราปาดผิวสไลด์เนี่ยเราจะเห็นชั้นของเขา เนี่ยเราจะเห็นชั้นของเขา แต่ถ้าปาดตรงก็จะเห็นเป็นลายแบบนี้นะครับ ถ้าปาดขวางระนาบ แต่ถ้าปาดเฉียงขึ้นไปเนี่ย จะเห็นเป็นลายเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นสวยมากเห็นไหมครับ ลายเป็นชั้น ด้ามจับก็ด้ามจับไม้ชิงชันครับ สวยงามมาก โอ้โหคมมากนะครับ นี่ครับ600 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ได้ซองหนังแบบนี้เลย เห็นไหมครับ สวยมาก นี่ ตรงนี้เป็น ที่ร้อยเข็มขัด เห็นไหมครับ พกพาได้ พอร้อยเข็มขัดแล้ว เห็นไหมครับ ราคาเท่ากันนะครับ นี่ก็600นี่ก็600ชอบแบบไหน ทักทายมาได้นะครับ สวัสดีครับ